สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็จะชวนคุยมองข้ามช็อตนะครับเรื่องโควิด สิบเก้า นะไปถึงว่า นะครับว่าอะไรนะจะเป็น Safe Haven หลุมหลบภัยที่แท้จริงนะครับเมื่อตลาดหุ้นเนี่ยมาถึงจุดร่วงล่มในวันหนึ่งนะครับซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรนะที่มันจะคงอยู่ตลอดกาลนะครับไม่มีอะไรก็เรียก lasting forever นะ อันนี้ก็เป็นความจริงนะครับนะเป็นกฎธรรมชาติกฎธรรมดานะซึ่งไปตามกฎไตรลักษณ์เราดูอย่างตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับนะที่ขึ้นสูงมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะสุดท้ายก็ร่วงแล้วก็ล่มไปนะฮะก็เรียกว่า market crash นะครับ ไม่ว่าตลาดไหนๆอ่ะนะครับนะตลาดหุ้นสหรัฐนะครับดาวโจนส์นะในปี สองพันแปด นะขึ้นไปสูงนะสุดท้ายก็ร่วงล่มมานะ แม้แต่ตลาดหุ้นไทยก็เหมือนกันนะครับนะขึ้นไปสูงก็ต้องร่วงล่มลงมาอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็น cycle นะเป็นวัฏจักรของมัน boom bust cycle นั่นเองนะ โดยเฉพาะนะครับตอนที่เกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับที่เรียกว่า Great Depression นะฮะตลาดหุ้นสหรัฐในยุคนั้นก็ขึ้นไปนะเฟื่องฟูเหลือเกินนะจนดูเหมือนว่าจะไม่มีวันที่จะร่วงล่มลงมานะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะก็ตกร่วงล่มลงมานะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าเป็นวัฏจักรของมันนะครับนะซึ่งนักวิเคราะห์ต่างๆก็พยายามจะ พูดถึงนะครับหรือวิเคราะห์นะครับถึง เขาเรียกว่าลักษณะนะของการเกิดขึ้นนะครับแล้วก็การดับลงไปของตลาดหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะแน่นอนครับวันหนึ่งนะครับยังไงนะตลาดหุ้นนะครับไม่ว่าเป็นของประเทศไหนนะแต่ว่าตอนนี้ผมพูดถึงของสหรัฐก่อนแล้วกันนะครับนะโดยเฉพาะ ตลาดหุ้นหลักๆของสหรัฐเช่นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ นะครับนะเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นฮะเป็นธรรมดานะคำถามก็คือว่า เมื่อมันวันหนึ่งมันเกิดขึ้นเนี่ยอะไรจะเป็น Safe Haven นะครับหรือหลุมหลบภัยที่แท้จริงนะเมื่อถึงเวลาที่ Market Crash ตลาดหุ้นเนี่ย มันร่วงล่มมาถึงนะ ก็มีตัวเลือกอยู่นะถ้าเราพูดถึง Safe Haven เนี่ยนะมันก็จะมีข้อโต้แย้งกันนะผมสรุปให้ฟังว่าสำหรับตัวผมเนี่ย Safe Haven ของผมก็คือเรื่องของจิตใจมาที่หนึ่งบุญกุศลเรียกว่าอริยทรัพย์เนี่ยมาที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโภคทรัพย์นะอริยทรัพย์เรารู้แล้วล่ะนะถ้าใครติดตามช่องผม เอฟ ซี ผมรู้มาแล้วผมจะพูดเสมอว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าอริยทรัพย์ก็คือทรัพย์สินในจิตใจบุญกุศลนะครับทานศีลสมาธิปัญญานะที่สั่งสมมาตลอดชีวิตเราอ่ะ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้นะครับนะตลอดนะทั้งทั้งโลกนี้โลกหน้านะ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันนะ แต่ว่าเราพูดถึงโภคทรัพย์แล้วกันนะโภคทรัพย์ก็คืออะไรล่ะถ้ามันเกิด market crash ตลาดหุ้นร่วงล่มขึ้นมาทองคำ นะครับหรือว่าที่ดินนะครับหรือว่าเงินสด นะในที่นี้ผมพูดถึงตลาดโลกก็พูดถึงดอลลาร์แล้วกันนะเราแล้วแต่ละท่านค่อยมาปรับเทียบกับของไทยใครจะไปเก็บเป็นเงินสดอะไรก็ว่าไปนะ อ่ะผมยกเรื่องที่ดินก่อนอ่ะที่ดินเนี่ย ก็คล้ายๆกับรองลงมาจาก อริยทรัพย์ในมุมมองผมเพราะทุกคนต้องการปัจจัยสี่นะต่อให้ยากดีมีจนทุกคนก็ต้องกินต้องใช้ปัจจัยสี่อาหารนะครับที่อยู่อาศัยนะครับเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเพราะฉะนั้นเรื่องของที่ดินเนี่ยถ้าเกิดใครมี ก็เก็บไว้เลยแต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับนะมีความสามารถซื้อก็ซื้อไว้เพราะยังไงสุดท้ายเราก็ทำการเพาะปลูกนะได้อาหารการกินแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครซื้อไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้เกิดสภาวะเงินฝืดเนี่ยนะ deflation เนี่ย นะเราก็ต้องมาดูว่าอ่ะตัดที่ดินออกไปก่อนรู้ว่าที่ดินเนี่ยก็เป็น safe haven นะสำหรับเรื่องของการกินใช้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอันนี้ต้องยกไว้เลยนะครับว่าเรื่องของที่ดินเนี่ยสำคัญจริงๆนะผมไม่ได้ปฏิเสธนะบางคนบอกโอ้ เงินสดกินไม่ได้ทองคำกินไม่ได้ นะครับหุ้นกินไม่ได้นะพันธบัตรกินไม่ได้อันนั้นเข้าใจนะ แต่อย่างที่บอกนะครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยนะจะต้องไปเป็นเกษตรกรหมดนะต้องไปปลูกพืชนะทำเกษตรหมดก็หลายคนก็ยังสามารถจะใช้ทรัพย์สินนะเช่นเป็นทองคำนะครับผันจากเงินสดนะครับมาซื้ออาหารกันกินนะฮะยังมีผู้ผลิตก็ยังมีผู้ที่เป็นลูกค้าอยู่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นยกเรื่องที่ดินไว้ก่อนนะว่าผมมองว่าเป็น safe haven แหละเข้าใจเป็นสิ่งจำเป็นสำคัญคราวนี้เราจับตามาดูแล้วกันนะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยนะคำว่าสิ่งที่แทนเงินนะครับเป็นสินทรัพย์เนี่ยก็คือมีอะไรบ้างล่ะนะที่เราจะสามารถเก็บไว้เป็นหลุมหลบภัยทองคำนะครับ พันธบัตรรัฐบาลใช่ไหมฮะ แล้วก็เรื่องของหุ้นใช่ไหมแล้วก็เรื่องของทุกวันนี้ก็เริ่มมีคริปโตเคอเรนซีคริปโตเคอเรนซีก็คือเงินสกุลคริปโตนะครับนะซึ่งเรารู้จักดีก็คือบิตคอยน์นะครับใหม่ๆก็จะมี Ethereum นะครับมี Litecoin ถ้าต่างๆมีหลายนะเยอะมากนะ อันนี้เป็นลักษณะของ คนรุ่นใหม่นะ millennial เนี่ยชอบนะบิตคอยน์ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าสู่กันฟังนะทีละอย่างนะครับเท่าที่ผมฟังจากนักวิเคราะห์ต่างชาติมานะว่าเขามีมุมมองอย่างไรนะครับแล้วผมค่อยสรุปหลังสุดเลยนะว่าผมมองอย่างไรกับสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นผมจับกลุ่มมาในวันนี้สักสามกลุ่มแล้วกันนะที่ผมจะมาพูดถึง Safe Haven นะครับยกเรื่องของอริยทรัพย์ยกเรื่องของที่ดินไปก็คือหนึ่งก็คือมีที่พูดถึงคริปโตเคอเรนซีสองก็คือพวก พันธบัตรรัฐบาลนะครับอันนี้เป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่เราเรียกว่า Treasury Bond นะก็คือเป็นพันธบัตรนะครับ ก็คือมันมีพันธบัตรกี่ปีล่ะนะครับนะก็มีระยะสั้นนะครับนะจะมี สาม เดือนนะครับหก เดือน หนึ่ง ปี สอง ปีนะครับเอ่อห้าปีนะครับสิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับนั้นบางคนก็จะมองว่าพันธบัตรเนี่ยมันเป็น Safe Haven นะ โดยเฉพาะคนอเมริกันนะครับนะด้วยความเชื่อนะครับนะตลอดมาในหลายสิบปีก็จะมองว่าเฮ้ยพันธบัตรนี่แหละเป็น Safe Haven นะเป็นหลุมหลบภัยยามที่เกิด Market Crash นะครับ สำหรับในสายพวกประเภทแบบ ชอบที่มันเป็นเขาเรียก physical gold นะเป็นทองคำจริงๆนะไม่ใช่เป็นทองคำกระดาษนะ มันสายนี้ก็จะมีความเชื่อว่าประวัติศาสตร์ของทองคำที่พิสูจน์มานาน นะครับ จากการที่มันเกิดวิกฤตนะ Market Crash ตลาดร่วงล่มมาเนี่ยทองคำเนี่ยมันพิสูจน์ตัวมันเองพูดง่ายว่ามันมีบทพิสูจน์ที่ดีนะครับว่าตัวมันเองเนี่ยนะครับนะ เป็น Safe Haven นะเป็นหลุมหลบภัยที่ดีนะครับ สามารถ store wealth ก็คือสามารถเก็บรักษาความมั่งคั่งนะให้เจ้าของผู้ถือได้นะ สำหรับบางท่านนะนะก็จะบอกว่าเฮ้ยต้องเป็นเงินดอลลาร์นะอันนี้ผมพูดถึงชาวอเมริกันนะเพราะผมฟังมาจากทางฝั่งตะวันตกชาวอเมริกันส่วนใหญ่บางคนบอกเฮ้ยต้องเป็นเงินดอลลาร์สิดอลลาร์เนี่ยนะเพราะว่ามันเป็น World Reserve Currency อ่ะทุกประเทศก็ต้องใช้เพราะฉะนั้นดอลลาร์เนี่ยเป็น Safe Haven นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันซึ่งวันนี้ผมจะมาค่อยๆคุยให้ฟังนะครับว่าที่ผมฟังมาจากนักวิเคราะห์ตะวันตกโดยเฉพาะจากสหรัฐเองเนี่ยนะครับนะซึ่งเป็นเจ้าของประเทศนะเจ้าของเงินเนี่ยนะครับเขามองอย่างไรนะครับนะผมก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วผมจะไปพูดถึงหลังสุดแล้วกันนะครับนะว่าผมมองอย่างไรนะเพราะถ้าเกิดเราไม่เตรียมตัวเรื่องของ Safe Haven นะครับแล้วมันเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับช่วง Great Depression ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ย คุณอาจจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่มีงานทำ นะครับโรงงานบริษัทห้างร้านปิดตัวลง นะครับสูญเสียบ้านสูญเสีย รถยนต์นะสูญเสียทุกอย่างนะและสุดท้ายก็พึ่งพาตัวเองไม่ได้ท่านก็ต้องอาศัยการช่วยเหลือจากรัฐบาลนะก็ต้องไปต่อคิวเพื่อรับอาหารรับกาแฟรับน้ำดื่ม หลายคนก็จะกลายเป็น homeless นะครับเป็นคนไร้บ้านนะอันนี้ผมเล่าสู่ประวัติศาสตร์ก่อนนะครับแล้วอิงไปทางด้านของสหรัฐนะครับตะวันตกเป็นส่วนใหญ่นะโอเคครับเรามามองดูเรื่องของคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะที่เรียกว่าใช้บล็อกเชนเทคโนโลยีนะครับก็คือเป็นระบบที่เรียกว่า Decentralized ก็คือมันไม่ได้ออกโดยธนาคารกลางนะครับมันออกโดยระบบของมันเองที่เรียกว่าบล็อกเชนเทคโนโลยีนะครับแล้วว่าเป็นระบบกระจายนะครับกระจายศูนย์อำนาจออกไปนะซึ่งทุกคนเขาสามารถตรวจสอบได้ มันไม่ต้องมีการควบคุมนะจาก center นั่นเองนะเพราะฉะนั้นข้อดีของบล็อกเชนก็คือมัน decentralized นะมันกระจายอำนาจออกไปแล้วก็มันเป็นนวัตกรรมที่ไม่ต้องไปเก็บเป็นเหรียญที่เราเห็นเป็นเหรียญนี่เป็นตัวแทนนะครับจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น digital formula นะครับก็ส่งเข้าไปใน e-wallet นะเก็บนะครับแล้วก็สามารถจะซื้อขายได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้ตัว คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันคล้ายๆกับเป็น asset ชนิดหนึ่ง แต่เป็น digital asset นะครับเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่เนี่ยชอบแล้วก็ใช้การซื้อขายได้นะเพราะฉะนั้นหลายคนก็จะมองว่าในช่วงวิกฤตที่จะถึงเนี่ยมันเป็น Safe Haven นะไอตัว คริปโตเคอเรนซีนะแต่สิ่งหนึ่งที่ มันไม่เคยพิสูจน์ตัวมันเอง เพราะว่าคริปโตเคอเรนซีมันไม่เคยผ่านวิกฤต อันนี้เป็นจุดอ่อนของมันนะครับคริปโตเคอเรนซีมันไม่เคยผ่านวิกฤตเอ่อ market crash ตลาดหุ้นร่วงล่ม เกิด economic recession เศรษฐกิจถดถอย แล้วมันพิสูจน์ว่าตัวมันเองเป็น safe haven นะแต่ว่ามุมมองความเชื่อของ millennial คนรุ่นใหม่นะครับหรือมุมมองหนึ่งก็เชื่อว่าตัวมันเองเนี่ยน่าสนใจนะครับแล้วก็จะสามารถนะเป็น safe haven ได้ มีจุดอ่อนอีกอันหนึ่งนะครับของคริปโตเคอเรนซีก็คือว่าเนื่องจากมันเป็น decentralized เพราะนั้นธนาคารกลางอาจจะไม่ชอบ แล้วคนทั่วโลกอาจจะยังไม่เขาเรียกมันยังไม่ popular เท่าไหร่นะมันยังไม่ได้แพร่ ขยายไปทั่วโลกนะถ้าตัวมันเองยังไม่เคยพิสูจน์พูดง่ายเหมือนเด็กจบใหม่อะนะยังไม่เคยทำงานนะครับแต่อาจจะมีฝีมือดีนะนะมีความสามารถนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อย่าไปประมาทนะผมก็ให้มุมมองไว้ว่าอันนั้นคือ คุณลักษณะนะครับของคริปโตเคอเรนซีนะฮะ ส่วนพันธบัตรเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่า ประวัติศาสตร์ยาวนานนะพันธบัตรสหรัฐนะครับหรือพันธบัตรของประเทศนะเพราะว่ามันมีความเชื่อมั่นไงฮะว่ารัฐบาลมันล้มละลายไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอะไรที่ออกโดยรัฐบาลนะโดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะมันก็พิสูจน์ได้ว่ามันค่อนข้างมั่นคง นะมันตัวมันเองเนี่ยหลายครั้งหลายหนที่มันพิสูจน์ตัวมันเองว่าพอเกิดวิกฤตนะครับเศรษฐกิจการเงินนะครับ economic recession นะ คนเนี่ยจะเข้าไปที่พันธบัตรนะครับนะเพราะจะถือยาวนะห้าปีสิบปีก็แล้วแต่ เพราะมันมั่นคงนั่นเองนะแล้วตัวมันเองก็มีประวัติที่พิสูจน์มาแล้ว เหมือนคนที่ไปทำงานแล้วอะนะมีประสบการณ์ห้าปีสิบปียี่สิบปี มันพิสูจน์ตัวมันเองว่าใช้ได้นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อดีนะครับที่ชาวอเมริกันนะครับเขามองว่าไอ้ตัวพันธบัตรเนี่ย นะครับพันธบัตรสหรัฐพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเป็น safe haven นะครับมันทุกครั้งที่เกิดวิกฤตขึ้นมานะครับนักลงทุนเนี่ย ก็จะวิ่งเข้าไปนะที่พันธบัตร นะรัฐบาลเหมือนที่เราเห็นตลาดแกว่งนะครับตลาดหุ้นสหรัฐแกว่งในช่วง ไม่กี่เดือนมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่านะตลาดพันธบัตรเนี่ยนะครับนะก็จะมีคนเข้าไปซื้อนั่นเองนะครับนะเพื่อจะเข้าไปหลบภัยนะเพราะนั้นนี่คือเรื่องของพันธบัตรนะครับซึ่ง นักวิเคราะห์ต่างชาติเนี่ยนะโดยเฉพาะทางสหรัฐตะวันตกก็จะมองว่านะส่วนหนึ่งก็จะมองว่าเป็น safe haven แต่ว่าบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่ละครั้งนี้ไม่ใช่ละนะครั้งเนี้ย พันธบัตร สหรัฐนะไม่ใช่เป็น safe haven แล้วมันจะเกิดฟองสบู่แตกที่ตลาดพันธบัตรด้วย นะครับอันนี้เป็นมุมมองของนักวิเคราะห์ทางตะวันตกนะครับนะว่าครั้งเนี้ยนะวิกฤตเนี่ย เขาเรียกว่าฟองสบู่ของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะแตกด้วยนะครับซึ่งมันจะส่งผลกระเทือนนะครับไปถึงเสถียรภาพนะครับของดอลลาร์ด้วยนะเพราะว่าดอลลาร์มันก็สร้างมาจาก มีความสัมพันธ์กับพันธบัตรนะครับ ส่วนทองคำอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเพราะว่าพันทองคำเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตัวมันเองเนี่ยนะครับมันยืนคู่โลกมา ห้าพัน ปีอันนี้เป็นมุมมองนักวิเคราะห์นะครับทางสหรัฐทางตะวันตกมองนะสำหรับพวกที่ชอบทองคำนะ บอกว่าตัวมันเองเนี่ยมันยืนยงคงกระพันมา ห้าพัน ปีนะครับนะถึงแม้บางช่วงบางยุคเนี่ยนะมันอาจจะ หายไปนะอย่างเช่นในหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยนะมันถูกออกไปนะค้างตึงไว้นะไม่อยู่ในระบบที่เข้าไปสนับสนุนนะครับแบ็กไอตัวดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่า ทางนักวิเคราะห์นักลงทุนก็มองว่าตัวมันเองมีประวัติที่ดีเพราะตลอด ห้าพัน ปีมาเนี่ยนะครับล้มลุกคลุกคลานของระบบการเงินต่างๆนะฮะ การเปลี่ยนนะครับยุคสมัยการเปลี่ยนแม้แต่การ ปฏิรูปปฏิวัตินะการเปลี่ยน เขาเรียกว่าจักรวรรดินะ ล้มหายตายจากเนี่ยแต่ทองคำมันยังคงอยู่ อันด้วยความที่มันคงอยู่เนี่ยแล้วมันผ่านวิกฤตเศรษฐกิจการเงินมาหลายครั้ง แล้วคนก็เข้าไปในทองคำนะแต่ว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์ตะวันตกเขามองว่าต้องเป็น physical gold นะเป็นทองคำที่จับต้องได้นะเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยนะเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยนะไม่ใช่เป็นกระดาษนะไม่ใช่ paper gold นะครับเราไม่ได้ไปซื้อลักษณะแบบนั้นนะเพราะนั้นนักวิเคราะห์บอกว่าวิกฤต เนี่ยทองคำอ่ะมันพูฟพิสูจน์ตัวมันเองว่าตัวมันเองเป็น safe haven นะครับนะอย่างเช่นวิกฤตในช่วงปี สองพัน สองพันแปด เนี่ยนะตัวมันเองก็พิสูจน์นะครับว่าตัวมันเองเนี่ยนะครับรักษา มูลค่านะความมั่งคั่งของผู้ถือครองมันได้นั่นเองนะครับมันไม่สูญเสียไปตามค่าเงินกระดาษนะอันนี้เป็นมุมมองมุมมองหนึ่งนะครับ แล้วตัวมันเองนะครับก็ไม่ใช่น้องใหม่นะตัวมันเองก็เรียกว่าอยู่คงกระพันมาเหมือนกันนะก็มันเลยต้องมาแข่งกับไอ้ตัวพันธบัตรรัฐบาลนะฮะส่วนบางท่านนะครับนะทางนักวิเคราะห์นะชาวอเมริกันเนี่ยนะครับนะเขาก็มองว่า ดอลลาร์เนี่ยนะครับนะเป็น safe haven นะเพราะว่าไอตอนวิกฤตนะครับใน สองพันแปด เนี่ยนะดอลลาร์ก็แข็งขึ้นนะครับแล้วนักลงทุนจำนวนไม่น้อยเลยก็พุ่งเข้าไปหาดอลลาร์และสุดท้ายดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนะครับนะมันเขาก็มองว่าไอตัวดอลลาร์เนี่ยนะเป็น safe haven นะครับนะเป็นหลุมหลบภัยยามที่เกิด Market Crash นะครับตลาดหุ้นร่วงล่มนะฮะ เอาละครับคราวนี้ คำถามก็คือว่าอะไรนะครับมันคือ ไอตัว Safe Haven ที่แท้จริงนะผมก็บอกว่ามันก็คืออยู่ที่มุมมองเรานะถ้าใครนะครับนะเชื่อจากผลงานอดีตนะผลงานอดีตก็คือมันจะมีพันธบัตรนะครับกับไอตัว ทองคำแล้วก็ดอลลาร์ในผลงานอดีตนะครับแต่ถ้าเกิดใครเชื่อในความสามารถนะคริปโตเคอเรนซีนะครับเป็นน้องใหม่ที่อาจจะมีผลที่ยังไม่มีผลงานนะแต่ว่ามีความสามารถใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทิ้งไว้ทุกท่านพิจารณานะครับแต่ในวิกฤตครั้งนี้นะนักวิเคราะห์ที่ผมฟังมาเนี่ยเขามองว่าวิกฤตครั้งนี้มันไม่เหมือนวิกฤตทุกครั้งนะครับเพราะว่าสุดท้ายในวิกฤตครั้งนี้เนี่ยตลาดพันธบัตรสหรัฐซึ่งเป็นฟองสบู่ มันจะร่มร่วงไปด้วยซึ่งแน่นอนครับตลาดพันธบัตรสหรัฐมันสัมพันธ์กับค่าเงินดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองของนักวิเคราะห์ที่ผมฟังมานะเขาก็มองว่า ตลาด ครั้งนี้นะ market crash ตลาดหุ้นนะตลาดพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะร่มก่อน แล้วต่อมานะผู้คนอย่าวิ่งเข้าไปหาทองคำกับพันธบัตรนะครับแล้วพอคนเข้าไปหาในทองคำกับพันธบัตรนะครับแล้วสุดท้ายนะครับมันไปไม่ได้เพราะว่าฟองสบู่ของตลาดพันธบัตรมันล่ม นั่นแหละครับเขาจึงบอกว่าไปที่ทองคำ แล้วดอลลาร์ก็จะล่มสลายด้วยนะครับอันนี้เป็นเพียงมุมมองของเขานะครับผมขอให้ทุกท่านฟังโดยใช้วิจารณ์ผมฟังเข้ามานะผมก็พินิจพิจารณาแล้วเล่าสู่กันฟัง จะจริงเท็จประการใดนะครับต้องให้อนาคตเป็นผู้พิสูจน์นะครับแต่ท่านก็กระจายความเสี่ยงไว้แล้วก็ใส่มุมมองของท่านเองแล้วกันนะผมก็สรุปให้ฟังในเท่านี้ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่ามันจะมันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านก็ต้องพิจารณาให้ตัวท่านเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ